ฝันว่าน้ำท่วมบ้าน ฝันว่าน้ำท่วมบ้าน ทำนายว่า คุณมีโอกาสได้พบปะกับคนจำนวนมาก แต่คุณอาจจะไม่พอใจหรือมีปัญหาบางอย่าง หากคุณมีสิ่งที่คุณปรารถนา ช่วงนี้มีโอกาสที่จะสมหวังตามที่ปรารถนา ให้ระวังจะต้องตกทุกข์ยากลำบากใจ จากปัญหาที่มีคนอายุน้อยกว่าสร้างขึ้นมา เขาคนนั้นจะเข้ามาทำให้คุณเครียด ลำบากใจ และกังวลเป็นอย่างมาก ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล อาจจะต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยใหม่ หรือถูกปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ความรัก คนโสดช่วงนี้จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ซึ่งเขาคนนั้นจะอยู่ไกลจากคุณหรืออยู่คนละที่กับที่ที่คุณอยู่ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักช่วงนี้อาจจะต้องพบเจอปัญหาอยู่บ่อยๆ ขอให้คุณค่อยๆพูดค่อยๆคุย อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาโดยเด็ดขาด หรือหากคุณได้บอกเลิกคนรัก คุณอาจจะต้องมานั่งเสียใจในภายหลังนะคะ ส่วนใครที่เลิกกับแฟนไป คุณมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันค่ะ การงาน ช่วงนี้คุณอาจจะเจอปัญหาของงานที่ไม่สามารถหาทางออกหรือทางแก้ไขได้เลย คุณอาจจะต้องใช้ความพยายามและความอดทนเป็นอย่างมาก สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องการงาน คือการขยับตำแหน่งงาน อาจจะมีคนไม่พอใจจนทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นได้ เลขนำโชค 0 1 2 4 5 หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ